คนเราถ้ารู้เราเกิดมาทำไม นี่จ๊ะ อะไรคือเป้าหมายของชีวิต แล้วจะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรนี่นะ อย่างน้อยอย่างนี้ ชีวิตก็จะสดใสโลกก็จะอยู่เย็นเป็นสุขทีเดียว เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เกิดมาแล้วไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเนี่ย เมื่อไม่รู้ก็ต้องแสวงหาเอา ก็ไปเจอผู้ไม่รู้กันทั้งนั้นแหละว่าเกิดมาทำไมเนี่ย แล้วไปทำตามผู้ไม่รู้ด้วยส่วนหนึ่ง กับคิดเอาเองอีกส่วนหนึ่งตามรสนิยมก็ไปกันใหญ่เลย แต่ถ้ารู้ซะแล้วเนี่ยนะจ๊ะ เราจะใช้วันเวลาทุกอนุวินาทีที่เรายังมีจำกัดในโลกนี้ ด้วยการ สั่งสมบุญบารมี ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ ต้องตอกย้ำซ้ำเดิมปลูกฝังตัวเราแล้วก็ ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเรา ให้เรารู้ว่าเราเกิดมาสร้างบารมีจ้ะ